ซื้อตรงๆเด้อบ่ต้องกลับตัวเด้อมันเปลืองเงินแต่ว่าให้ซื้อบนล่างตัวที่วงกลมนั่นแหละ
ให้ซื้อตรงๆ
กันตัวกลับปูกับกลับไปหายังสั่นล่ะอยู่ในหันล่ะ
อืมนะครับ
หลายก็เขียนให้ได้มาเอาโลดบ่ได้ว่า แต่ต้องเข้าใจกินแล้วให้
คนนะที่มานะครับก็ได้รับไปกันทุกคนครับ ก็เป็นตัวเลขตัวเดียวกันครับทุกคนได้ตัวเลขตัวเดียวกัน
มาทีหลัง
หลวงปู่ท่านก็ให้มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะดูให้นะครับ อ๋อ หลวงปู่มอบโชคครับ
กล่องคนคักหลาย
ตัวเดียวกันหมดนะครับตัวเดียวกันหมดนะครับ
ผู้ที่เขียนกับตัวเลขกับหมายเลขโทรเท่านั้นเด้อ เพราะว่าทำใบเก้านั่นคือปูเขียน
ครับสาวกระโปรงแดงเก้าอ่าเจ็ด เจ็ด
แต่บ่ปากซื้อ
เจ็ดห้าเก้าตรงกันเป๊ะ
เมื่อลางคนกับแบงรับแบงรับพวกเขากันแม่นว่าเพิ่นตี
ครับขอบคุณครับผม
ก็ลองเฮ็ดเบิ่งไปหยังมันสิจริงหรือบ่จริง นี่มาเจอกับปูแล้วมันเสียเดี๋ยวปูแจกเลย
นะฮะอันทั้งหมดหกประตูนะครับไปกลับนะครับพูดถึงหกประตูก็คือ
เดี๋ยวเฮ็ดพิธีปุ๊บแจกเลย พอแจกไปปั๊บหมายเลขโทรก็มี
สองห้าสอง
ตรง บริเวณต้นไม้ล้มลุกแล้วครับที่กำลังเป็นข่าวลือให้ ต้นยางนา ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมายืนต้นอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ บรรยากาศตอนนี้
นี่สองคนนี่เอาพูดใบเดียวกับพ่อ อันนี้ช่างภาพ รับไป
ตอนนี้นะครับก็ องค์ปู่นะครับที่ ทำพิธีนะครับก็ได้เดินแจกนะครับเดินแจกเป็นตัวเลขนะครับเขียนไว้ที่ ใบนะครับก็จะเดินแจกทุกคนนะครับเดี๋ยวใครเดี๋ยวเรามารอว่าเราจะได้ตัวเลขอะไรกันนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นนะครับ ก็ มืดมากครับ มี คนเยอะครับแต่มันมืดมันมืดมันมองไม่เห็นนะครับ บรรยากาศ คน คนมารอกันเยอะนะครับรอกันเยอะ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะได้เป็นตัวเลขอะไรเพราะอยู่ข้างในนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงน่าจะมาถึงแถวนี้อยู่นะครับว่าแถวนี้ได้ตัวเลขอะไรกันนะครับเดี๋ยวเรามาแอบดูโอ้ได้แล้วนะ ที่แถวนี้ได้อยู่แล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่องดูว่าปู่ให้เลขอะไรกัน อืม เดี๋ยวขอไฟครับนิดหนึ่ง อ๋อ นี่ได้ตามนี้นะครับ
ซื้อตรงๆบ่ต้องกลับ
ได้ตามนี้นะครับหนึ่ง สี่สี่เก้านะครับ
ใจว่ามันเปลืองเงิน ซื้อบนกลับล่าง
สี่สี่เก้า นะครับสี่เก้านะครับ
ใจบ่แต่ว่าก็ตรงๆคือเก่าล่ะ
ห้า หนึ่งหนึ่งห้านะครับ
ลงล่าง ใจบ่
นี่นะครับตามนี้นะครับ
บ่ต้องกลับซื้อ
ที่ให้มานะครับ
ตรงๆแต่ว่าให้สลับบนล่างเข้าใจบ่ เข้าใจหรือไป
บอกว่าไม่ต้องกลับ
มันเปลืองเงินเดี๋ยวจะปูบ่แน่
นะครับ
ไม่ต้องกลับตัวซื้อตรงๆเลย
นะครับ ไม่ต้องกลับซื้อตรงๆนะครับ
แต่ว่าให้ซื้อบนล่าง เพราะว่าเขาก็เก่งคือกันเจ้ามือเขาก็เก่ง ผู้ก็สิเกียบไปคือกันล่ะบ่ให้
ตัวใดบุบ่เห็นแล้ว
คนคือกัน
นะเบิ่งยังว่าเห็นนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวท่านคงเอามาให้นะครับ
ใจเย็นๆไป
<laughs> เดี๋ยวท่านคงเอามาให้ครับ ตอนนี้
ใจเย็นๆใจเย็น เลี้ยงจะไปคือเก่าได้ทุกคนได้ทุกคนอย่าเป่าลูกได้แล้วก็มีคำบอกสุดท้ายอีกมีแนวบอกอยู่
ครับ
ไปที่โค้งไว้พุ่นละ ตีกลับไปบัดนี้ทางพุ่นเหมือนกับเจ้าลอยอยู่พุ่น
อ่า
คนไทยเฮามีมารยาททุกคนนั่นล่ะ
ก็ครับ
เข้าใจบ่
อ่า
ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ขอนำครับ
ได้ทุกคนเข้าใจบ่ นั่งลงนั่งลงนั่งลง
อ่าครับนั่งลงนั่งลงก่อนนะครับ
ป้องกันโควิดนำ เอาไป ใจเย็นๆนั่งอยู่แถวนี้ก็บ่ต้องฟ้าวบ่ไปฮอดอยู่ดอกพ่ออยู่พ่ออยู่ในนี่
นะครับ
ผู้อ่านมาพ่อ
อืม ทำมาพออยู่ครับปู่ทำมาพออยู่นะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ ที่ กำลังคนก็ หลั่งไหลนะครับหลั่งไหลมานะครับ ทางที่ท่านให้นะครับที่ท่านให้เป็นตัวเลขครับ สี่สี่เก้า สี่เก้านะครับห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับ ที่ แล้วก็ยังมี รอนะครับรออีก ทรงหนึ่งครับตอนนี้ก็หลังจากที่ หลังจากที่ได้ตัวเลขมานะครับก็มาหาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันนะครับก็หลายคนนะครับก็มาซื้อ ซื้อสักห้าร้อยแล้วครับ นะครับก็มา รอโชครอลาภกันที่นี่นะครับหลายคนนะครับวันนี้ก็น่าจะหลายร้อยนะครับหลายร้อยชีวิตนะครับกับที่นี่นะครับ
ผู้เพิ่นมาหม้องนี้เพิ่นก็ว่าได้
นะครับ
สี่เก้า
ก็ ที่กระดาษตรงนั้น
ครับ
เรา
บรรยากาศ
อันนี้
เบาๆเลขเพื่อนผมเลยนะครับ
พี่สำลีเขาให้เลขอะไรนะ
หางเดียวเท่านั้น
อ๋ออันนี้เขาเขียนไว้นะครับ เจ็ดหก
ร่างทรงมีสองครับผม
เจ็ดแปดครับอันนี้
ร่างทรงมีสองคนก็สองเก้าสี่ไงครับเลขทะเบียนรถผม
อันนี้ อันนี้เจ้าไหนไม่รู้เขียนให้
นี่ต้องเป็นของปู่เสือ
อันนี้นะ
ใช่ลายมือปู่เสือแน่นอนแบบนี้
อ๋อลายมือลายมือปู่เสือ
ใช่
แล้วปู่เสือมาลงแล้ว
มาลงรอบแรกได้ห้า
อ๋อนะครับ
สองเก้ารอบนี้ก็ยังได้ตัวเดิมอยู่
ได้เลย สองแปดศูนย์สอง สองสอง เจ็ดแปดเก้า สี่เก้า
เอาแค่เบาๆนะครับคนไหนอยากจัดหนักๆก็จัดนะครับ
ห้าสาม อันนี้ของน่าจะปู่เสือใช่ไหม นะครับนี่ก็
สองเก้าสี่สองสี่เก้านะครับเคยออกมาแล้วเมื่อปีกายนะครับ
มานั่งรอกันเต็มเลยครับตอนนี้
ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับออกมาแล้วเมื่อปีกายนะครับ
ที่
สามห้าหนึ่งนะครับเมื่อปีกาย
ต้นยางนาครับล้มแล้วลุกเนาะ
เมื่อปีกายออกสามห้าหนึ่งที่ทะเบียนรถผมนะครับตะเลงนะครับออกไปก่อนตะเลง
เอาน้องเข้ามาตรงนี้เข้าเข้ามาตรงนี้โอ้
นะครับ
อ่านะครับ
เลขทะเบียนสามห้าหนึ่งนะครับมาตรงกับเลขร่างทรงพอดีเป๊ะเลยนะครับ
เรา
แล้วก็เก้าสี่สี่
คนก็เริ่มทยอยเข้ามานะครับ ปู่ ปู่ท่านให้นะครับก็ให้มาที่ สี่สี่เก้านะครับกับสี่เก้าแล้วก็ ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับ เดี๋ยวเราจะดูชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเรื่อยๆกันครับหลายคนนะครับก็ได้มาก็นำมานะครับเสี่ยง โชคเสี่ยงดวงกันนะ
จ่ายบาทละสามสิบห้าบาท
อืม ครับก็
ใครคิดยังไงรู้หมดด้วย รู้แม้กระทั่งคิด เพราะฉะนั้น ความคิด มโนกรรมเป็นประธานที่ปู่บอกไปนั่นแหละมโนกรรมคือประธานของกรรม ความคิดนี่แหละเป็นประธานแม้แต่คิดเทพยังรู้เลยนัตถิโลเกมหานามะเทพนี่สามารถล่วงรู้แม้แต่ความคิดของคน
โอ้โห ล่อไฟสปอตไลท์ เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าจะ เห็นเขาบอกว่าจะมีร่างทรงอีกหนึ่งร่างนะครับแต่ไม่รู้จะมีหรือไม่มานะครับเดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันนะครับว่าจะมี ร่างทรงอีกหนึ่งร่างหรือไม่นะครับนี้หลวงปู่เนาะ หลวงปู่ท่านก็ให้มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะดูให้นะครับ อ๋อ หลวงปู่มอบโชคครับ
คนคักหลาย
ตัวเดียวกันหมดนะครับ ตัวเดียวกันหมดนะครับ
ผู้ที่เขียนกับตัวเลขกับหมายเลขโทรเท่านั้นเด้อ เพราะว่าทำใบเก้านั่นคือปู่เขียนไว้นะว่าทำบุญถวายปู่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยละสิบ แต่นี่ปู่ปู่เขียนบ่ไหวเรามันล่าเด้อ นี่แหละอยู่ในนี่
ครับ
ใจเย็นเย็นใจเย็น
บรรยากาศนะครับ เป็นบรรยากาศที่
เออผู้ใดก็อยากได้ลายมือตัวเนาะ
นี่นะครับ ช่วงค่ำแล้วนะครับ ที่นี่นะครับ อาจจะมืดนิดนึง เพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟ ไม่มี ไฟให้นะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ
ตื่นเช้าบอกกันอีกที
หลายคนก็ ถืออะไรนะครับเรียกถือ นี่มาเองนะ หม้อใช่ไหม หม้อแบตใช่ไหม หลายคนก็ใช้หม้อแบตแบตเตอรี่นะครับ
อ่าแบตเตอรี่
มากันเองนะครับ ก็ไม่มีนะครับ เราเพราะว่าที่นี่มืดครับ ก็หลายคนอาจจะไปส่องที่ต้นไม้นะครับ อะไรแล้วแต่นะครับ ก็ร่างทรงนะครับ วันนี้นะครับ
อ่ะอีกพรุ่งนี้เช้าเราก็ค่อยสรุปกันอีกรอบนึงนะครับแล้วก็เป็นแนวทางตัวไหนที่ชอบตัวไหนที่ไม่ชอบก็ตัดออกนะครับ
อืม
ที่บอกว่าเลขดับนะครับ ถ้าชอบก็ซื้อนะครับเหมือนผมนะครับมันอยากดับให้มันดับไปแต่ผมชอบส่วนตัวนะครับผมก็ซื้อเหมือนเดิม นะครับ
คนคึกคักมากเลย หลังจากที่ปู่ให้สี่สี่เก้ากับ มา เก้าสี่เนาะ แล้วก็ ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับ ที่นี่นะครับ หลวงปู่ก็ให้มานะครับ ก็ให้เบอร์โทรมาด้วยเนาะ
ขอให้มันออกเถอะพี่ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับจ่ายครึ่งก็ให้มันจ่ายนะครับขอแค่ออกอย่างเดียวก็พอนะครับ
ใครถูก ใครถูกก็ โทรแบ่งท่านไปนะครับ
พอพอมันออกอย่างเดียวนะครับผม ตรงไหนว่าเฮงตรงไหนว่าเด็ดอ่ะเขาบอกต้นยางเด็ดล้มลุกเด็ดเจ๋ง อ่ะชำชะโนดว่าไปทุกคนรวยทุกคนก็ไปนะครับปู่คำย่าทรัพย์ก็ไปนะครับ ตรงไหนที่เขาบอกว่าแน่ๆเราไปหมดนะครับขอแค่พี่บอกมานะครับ ก็ซื้อไปกลับก็ได้นะครับเดี๋ยวรอถามปู่อีกทีตอนเช้านะครับเบอร์โทรศัพท์ พรุ่งนี้ก็
ก็ปู่เขียนเลขให้ครับ ก็เขียนเลขใส่กระดาษให้กับทุกๆคนนะครับที่มานะครับ ก็ได้รับไปกันทุกคนครับ ก็เป็นตัวเลขตัวเดียวกันครับ ทุกคนได้ตัวเลขตัวเดียวกันครับ
กูมาทีหลังหูว่าปู่เว้าหยัง แต่มาทีหลังบ่ ปู่ขอร้อยละสิบเด้อเข้าใจบ่ทำบุญร้อยละสิบแต่บ่ได้บังคับ มิได้บังคับใครแล้วแต่ใครจะทำไม่ทำคือกินแล้วต้องให้ขี้ ถ้าไม่งั้นมันจะเป็นโทษแก่ตัวเอง ถึงได้บังคับปู่นี่แหละเป็นคนสั่งไม่ให้คนมานั่งหวยเมื่อก่อนสมัยก่อนสี่สี่เก้าห้าศูนย์เป็นต้นมาก็หยุดกันหมด ซื้อตรงๆเด้อบ่ต้องกลับตัวเด้อมันเปลืองเงินแต่ว่าให้ซื้อบนล่างตัวที่วงกลมนั่นแหละ
ให้ซื้อตรงๆ
กันโตกลับปูกับกลับไปหายังสั่นล่ะอยู่ในหันล่ะ
อืมครับ
หลายก็เขียนให้ได้มาเอาโลดบ่ได้ว่า แต่ต้องเข้าใจกินแล้วให้ขี้ จังบ่กินแล้วให้ขี้
เออหัวใจคนละ อาจารย์เห็นว่าก็ได้
กินแล้วบ่ขี้อ้างท้องแตกตาย
เออ
เป็นกรรมพร้อม
กรรม
บ่กรรมชาตินี้ก็กรรมชาติหน้าละ ตกเป็นทาสของคนอื่นเขาไป เงินไม่ได้ออกแรงเงินเทวดาก็แบ่งเพื่อนำทำบุญทำกุศล ทำกับไผล่ะผู้บอกปกปกอยู่นี่เด้
กสิแม่นตัวเนาะคือจังได
กับผู้บอกชูฟังเอาเด
ก็สิได้ ให้หลวง้ปู่ทำบุญกับปู่ตัว ทำอยู่นี่ทำทำหลวงบุญกับหลวงปู่อีกพุ่นเด้ล่ะ นี่จังได ก็ให้ผมนะเป็นหยัง ครับโอ้ยอาจารย์ผมก็มาทำบุญอยู่ตลอด
ผู้ที่มีศรัทธาผู้ที่ซื้อหลายๆนั่นมื้อเช้าให้โทรไปหาปู่อีกเทื่อนึงได้เคลื่อนบ่เพราะว่าคนเฮามันจิตใจบ่คือกัน เพราะว่าเบื้องบนเพิ่นฮู้คือปู่เว้านั่นล่ะแต่คิดเพิ่นก็ฮู้ ถ้าคิดผิดนั่นอย่าไปซื้อ คิดหยังผิดผิดอ่ะ คิดผิดว่ากูไปลักซื้อที่ฮู้อยู่บ่นั่นนั่นนั่นคิดผิดแล้วนั่น มันทำลายเจ้าของบ่ถูก เพิ่นฮู้เลยเพิ่นกูบ่ให้มันออก แล้วเนี่ยคนที่เขาติดตามเนี่ยเขาติดตามปู่ตลอดทั่วประเทศลูกศิษย์ปู่ทั่วประเทศปู่ก็บ่ได้เงินคือกัน บ่ได้เฮ็ดบ่บ่บ่ได้บังคับไหมเข้าใจบ่เพราะฉะนั้นถ้าบ่เฮ็ดอย่าเอาอย่าซื้อ อืมเพิ่นฮู้ เทวดามีอยู่แปดองค์แม่นบ่หนึ่งตารางนิ้วเนี่ย รู้หมดเลยใครคิดอะไรอะไรอะไรตายไปแล้วปุ๊บวิญญาณรับผลของกรรมนั้นไป นี่ปู่บ่ได้บังคับปู่บอกให้ฟังซื่อๆแล้วนี่พี่นาฏไปผู้ลางคนถือเป็นแสน สองแสน ขี่รถออกไปกันเขายู่รถไปตำเขาตายเอ้ยขันกูบ่มีเงิน ถือเลขเดี๋ยวเงินใส่มาเสียพะนะที่จริงว่าน่าที่เสียเลย แสนหนึ่งก็ถวายปู่หมื่นหนึ่งก็ใส่ไปทำไมเก้าแสนเอาเก้าหมื่น นั่นร้อยละสิบมันเป็นซ้ำนั่นเองมันจะไปยากนี่
ใช้เก่าหนึ่งเก่า เนี่ย
อืมขอโทษครับ ส่องดูที่ต้นยางด้วยนะครับ
ใช่
ฮะ ห้าแปด
ห้าแปด
ผมว่ามีบางคนก็ส่องดูนะครับที่ต้น เอา เลขห้านะชัดนะครับ เลขห้าชัดนะครับ เอา
ไหน
อืม เออนั่นล่ะ เห็นตัวเดียวน่ะข่อย
เห็นอะไรยาย
หลายตัวเลยครับนั่นเลขก็ยังหลายตัวเลยนะ
<laughs>
ห้าแปดห้าสี่ห้าหนึ่ง
อ่า แล้วแต่ผู้เบิ่งเห็น
เออแล้วแต่สายตาเลยครับ เอาหรอก
อืม
แมน
ประเทศนี้
แล้วแต่ผู้เบิ่งเห็นแล้วยายเห็นเห็นหยัง
<laughs> เออแล้วแต่ผู้เบิ่งเห็น
ครับยายก็แล้วแต่ผู้เบิ่งเห็นนะครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ใครอยากได้ก็โทรหาปู่นะครับ
เอา
ปู่บอกให้โทรหานะครับ
หลายคนนะครับก็มาส่องนะครับส่องกลางคืนกันส่องดูนะครับ ว่าจะเห็นหรือเปล่าเนาะนะครับ
เอามีท่านใดมองเห็นนะครับ ทางบ้านนะครับ ทางบ้านลองดูนะผมจะลองดึงภาพดูไม่รู้มัน นู่นนะครับเขา
อืม
คนก็มาส่องกันเยอะแยะเลยครับ ตอนนี้ บรรยากาศที่นี่นะครับ ใครที่อยากจะมานะครับ อยากจะมาอยากจะมาดู อยากจะมาสัมผัสก็เชิญได้ครับที่ อ่า ร้อยเอ็ดนะครับ ที่ร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้ถามใครใครก็รู้นะครับ
กันนั่นน่ะ
ต้นยางนาล้มลุกนะครับ
บ่อันอยู่นั่นข่อยบ่เห็น
ที่ร้อยเอ็ดถามใครใครก็รู้นะครับ เส้นทางเข้ามาเนาะนะครับ
หกเจ็ด เป็นตัวอะไรครับ บอกหกเจ็ดกับหกหนึ่ง เอาที่ที่ไฟนะใช่ไหมครับ อ๋อเออหกหนึ่งนั่นเลยนะ
เออ
เห็นอยู่
เห็น
นั่นมันเป็นหกคือเป็นหาเอา
เป็นหกหรือเป็นห้า
เออ
ข้างบนนะหกเจ็ด เออตรงนั้นน่ะลงมานิดนึงจะเป็นเลขหกนะครับ
เออ
หลบลงมาดูเออลงเออนั่นแหละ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 
เจ็ดหก
เจ็ดหกอืม
นะ
นะครับ
เอามันเป็นหนึ่งหก
เจ็ดหกเจ็ดหก
อ่ะ เอา
เจ็ดหก
เนี่ย
เลขหนึ่งหรือเลขเจ็ด น่าจะเลขเจ็ด
คือว่ามันเลขหนึ่งเลขเลย
ข้ามได้ครับ ผมข้ามได้ครับข้ามข้ามผมข้ามได้นะครับ
เลขเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดหกครับ
ผมข้ามสะพานได้แต่ปลามาตายช่วยชีวิตผมไว้ปลาตายหนึ่งตัวนะครับ
เจ็ดหก
ข้ามสะพานไปได้สบายสบายครับแต่แฟนไอ้เพื่อนผมบอกว่าไงเลขอยู่กับผมนี่แหละมันตายแล้วเลขครับบอกว่างี้นะก็เลยถามผมว่าผมชอบตัวไหนนะครับ
อาจจะเป็นเจ็ดเก้าก็ได้นะครับ อืมอาจจะเป็นเจ็ดเก้าก็ได้นะครับ
ผมยัง ชอบสุดก็สี่สองนะครับนอกนั้นก็สี่เก้าแล้วก็
นอ
เลขทะเบียนรถตัวเอง
นี่ครับ
สามสี่
ไฟส่องกบเต็มไปเลยนะครับ
สามสี่สี่เก้า นะครับเขาบอกว่าเลขอยู่กับผมเขาบอกว่าไม่รู้นะเขาบอกว่างั้นเขาบอกผมว่าเลขมันตายที่ผมนี่แหละ นะครับ ก็ลองดูกันนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับ แต่รู้แน่นอน เวลาสี่โมงเย็นวันที่สิบหกนะครับ
ตัวเลขเหมือนกันกับของปู่นะครับ
คนก็ เต็มนะ
ใช่ครับปลามังกรใช่ใช่ใช่ปลามังกร
สามห้านะครับ
ใช่ครับปลามังกรเขาเรียกปลามังกรปลามังกร
เหมือนกันกับของปู่นะครับเหมือนกันกับของปู่สี่เก้านะครับ สี่เก้า
คนก็ หลั่งไหลกันเยอะแยะเลยนะครับวันนี้นะครับเป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศ เดี๋ยวมีคุณแม่ไปขอเลขอยู่ข้างบน เงินอยู่ว่าหนอ
ละ